สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในช่องแอ้ว บ้านชาติเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาพามาเบิ่งโครงการโคกหนองนาเนาะพี่น้องเนาะ ของปีนี้แหละพี่น้อง พ.ศ. 64 เนาะ สำหรับโครงการนี้ของคุณยายจีนเนาะพี่น้องเนาะ จำได้แต่ชื่อเล่นเพิ่นเนาะ ชื่อยายจีนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สำหรับโคกหนองนาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังล้อมฮั้วเลย มื้อนี้เฮามาเยี่ยมชมเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่เริ่มขุดมามีอิหยังเปลี่ยนแปลงไปแหน่ บางหนอง บางสถานที่ของเพิ่นก็งามเนาะพี่น้องเนาะ บางสถานที่เพิ่นอาจสิบ่มีเวลา หรือว่าของเพิ่นหลายเนาะ สำหรับโครงการจุดๆ นี้เนาะพี่น้องเนาะ ของเพิ่นเนาะ มีบ่อน้ำในเขตพื้นที่ในนาของเพิ่นนี่ทั้งหมด 20 บ่อน้ำเนาะ ที่เป็นบ่อน้ำน่ะ 20 บ่อ บ่รวมโคกหนองนาเด้พี่น้อง เพิ่นขุดไว้จังซี่เนาะ เป็นหนองส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มีปลาอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นว่ามีปลาปึงเนาะพี่น้องเนาะ พุ้น ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่พุ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คือ แปด เก้า 10 อันนี้เพิ่นจะขุดเป็นแนวซี้เนาะ ข้างโคกหนองนาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาเยี่ยมชมกันก็แล้วกัน อาจสิแดดแหน่จักหน่อย เพิ่นก็ปลูกหญ้านำเนาะ เพราะว่าพื้นที่เพิ่น นาเพิ่นนี่มีงัวเนาะ ประมาณหกโตเนาะพี่น้องเนาะ บ่อน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นกำลังล้อมฮั้วเนาะ เพราะว่ากันงัวนำเนาะพี่น้องเนาะ แนวนาเพิ่นหลาย บาดที่นี่เพิ่นก็เลยว่าน้ำมันจะบ่ค่อยกุ้มแล้งนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยขุดบ่อน้ำไว้เนาะ ให้นาเพิ่นนี่ซุ่ม แม่นสิเฮ็ดนาปังนี่ โดยที่บ่ต้องสูบน้ำใส่นี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง กอไผ่เบิ่ง งัวกินเนาะ งัวกินไผ่เพิ่น ก็สิเป็น อันนี้ไผ่บงหวานเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือสิเป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ตรางัวแหนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังล้อมฮั้ว อันนี้สิเป็นมะขามป้อมเนาะ หรือเป็นมะขามหวานนะ เฮาก็บ่ได้ถามเพิ่นพี่น้อง เพิ่นกำลังล้อมฮั้ว นี่โคกหนองนาเพิ่น อันนี้ลูกเขยเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่เมือง แต่ว่าข้างบนเป็นดินอยู่พี่น้อง แต่ว่าข้างล่างเป็นหินนะพี่น้อง เป็นหิน หินลาด นี่หินแห่ หินลาดเนาะ ภาษาบ้านเฮาเอิ้น ข้างบนเป็นหิน เป็นดิน ลงไปประมาณ 50 เซนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นดิน พื้นดินเดิมเพิ่น เบิ่ง เป็นพื้นดินเดิมเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นดิน แต่ว่าลงไปจักหน่อยเป็นหินแห่พี่น้อง แล้วก็เป็นหินลาดเนาะพี่น้องเนาะ พุ้น แล้วก็ข้างล่างสุดก็สิเป็นดินเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าดินเหนียวเพิ่นก็เป็นหยังคือบ่อมน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ารับรองว่าบ่อน้ำเพิ่นแบบหลายเด้พี่น้อง หลายคัก ทุกบ่อเพิ่นสิใส่ปลาเบิดเนาะ นี่ก็เป็นที่เพิ่นปลูกมันเนาะ พื้นที่เพิ่นหลาย นี่ก็แม่น หม่องก็แม่น หม่องก็แม่น อยู่นาท่งนี้อยู่ประมาณเกือบๆ 100 พุ้นบ่จักพี่น้อง ประมาณ 50 หรือ 60 ไร่พี่น้องเนาะ ประมาณนั้น อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้พันหน่อบ้านเฮาเนาะ อันนี้ก็สิเป็นไผ่กิมซุง ไผ่บงลืมแล้ง ตงลืมแล้งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็กล้วยเพิ่นปลูก แต่ว่าเพิ่นขาดการดูแลเนาะ เพราะว่าช่วงหนึ่งมันแดดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นกล้วยหอมทองเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง หอมทอง แต่ว่าขาดการดูแลอย่างเดียวพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้หุ้มดินเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฟืองเพิ่นก็มีอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เอาเฟืองมาหุ้มดินเนาะ เพราะว่าฮู้ดีอยู่ว่าถ้าหน้าแล้งแม่นสิมีน้ำปานใดก็ตาม เฮาปลูกกล้วยนี่ ฮากกล้วยมันก็บ่สามารถสิหยั่งลงไปหาพื้นที่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สงสัยจะเป็นรูปหัวใจเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ามีปลาทุกหนองนี่ว่าซั่นเพิ่นว่า เฮาถือโอกาสมาหยอดน้ำกรดมื้อสุดท้ายเนาะ <laughs> ว่ามื้ออื่นเฮาพักหน้ายางเนาะ มื้อนี้เฮาพักหน้ายางพี่น้อง มื้ออื่นสิจกยางเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยถือโอกาสมาหาเลาะเบิ่งคามีกล้วยด่างเนาะพี่น้องเนาะ คาสิได้อัน จักเล็กจักน้อยนำเพิ่นเนาะ <laughs> นี่ อ๋อ รอบในสิเป็นกล้วยหอมทองเนาะ รอบนอกสิเป็นกล้วยน้ำว้าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง คือมันแก้วปลาปลายอยู่พี่น้อง เบิ่ง น้ำเพิ่นก็ยังมีการดูแล คือ สูตรนี้อาจสิบ่ตรงคือกับคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่านาเจ้าของเองเนาะพี่น้องเนาะ น้ำสิเป็นสีแบบนี้ล่ะ แต่ขุดใหม่ๆก็สิเป็นดินสภาพเดียวกัน คือเป็นหิน หินลาด หินแห่แนวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่พื้นที่นาเจ้าของเนาะ แต่ว่าอยู่ขุดบ่อนั่นมันเป็นของกรมพัฒนาที่ดินเนาะพี่น้องเนาะ 2500 เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาบ่สามารถจะเฮ็ดเป็นโคกหนองนาได้ ถึงเฮาอยากเฮ็ดเป็นโคกหนองนา แต่ว่าป่าเฮามีอยู่แล้ว เฮาสร้างอยู่แล้ว เฮาก็เลยบ่ได้อันลงชื่อสำหรับเฮ็ดโคกหนองนาเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่จริงอะอยากเฮ็ดคือกัน แต่ว่าถ้าจะเฮ็ดเพิ่นก็ว่าขนาดเฮ็ดสวนเกษตรแค่นั้นของนาเจ้าของนั่น ยังขอกับพ่อกับแม่ 5 ปีเด้อพี่น้อง ซ้ำสิได้ แต่ว่านี่ถ้าเฮาเริ่มต้นไปแล้ว ถึงมันจะเป็นสเปะสปะคือจั่งของเขาเจ้าไปจั่งซั้น เฮาก็ถือว่าเฮาได้ลงมือไปแล้วนะพี่น้อง เฮาปลูกมาแล้ว 10 ปีเนาะพี่น้องเนาะ บางต้น ต้นไม้เฮาก็มีอายุถึง 25 ปีเนาะ อย่างเช่นมะค่าโมงเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิมีอยู่ประมาณต้นเดียวเป็นแม่พันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ อายุ 25 ปีเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่อยู่ เฮาก็ขายเม็ดแน่ เฮาก็ได้ขายเม็ดเพิ่นเม็ดละ 2 บาท ถึงจะเป็นเม็ดละ 2 บาทอะ เฮาก็พอได้ใช้อยู่พี่น้อง เทื่อเที่ยวละอัน 700-800 เมล็ดเนาะพี่น้อง ตลอดเนาะ อันนี้โคกหนองนาเพิ่นเนาะ เอา เฮาแค่ดูคร่าวๆ เนาะพี่น้อง โคกหนองนา เดี๋ยวเฮาสิพาไปชมโคกหนองนาในโครงการของหมู่ 7 นะคะ บ้านชาติ ตำบลกระเดียน อำเภอตระการนะคะพี่น้อง จังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวเฮาสิพาไปเข้าไปเบิ่ง เลาะเบิ่งว่า โคกหนองนาโตแต่ละโครงการที่เขาเจ้าลงมือทำนะ มันได้ผลส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับโครงการนี้ปุญญาได้ให้คะแนนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิสำรวจเบิ่ง เพราะว่ามีหลายโครงการอยู่พี่น้อง มีถึง 15 ไร่เนาะ ในโครงการในหมู่บ้านในชุมชนนี่เนาะพี่น้อง เพิ่นกะยังขี้ร้าย ถึงจะโครงการจะบ่สวยที่ยัง อีหยังอันโคกหนองนาอาจจะบ่สวย แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ดีใจนำก็คือเพิ่นปลูกต้นไม้ป่า นั่นคือเพิ่มออกซิเจนให้โลกนี้เนาะพี่น้องเนาะ สิ่งเดียว ถึงมันจะบ่สวยแต่ว่าป่าไม้เพิ่นหลายเนาะ บ่ว่าสิเป็นประดู่ป่าเนาะพี่น้องเนาะ ประดู่ พะยูง สักทองเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ อย่าง อย่างขี้ร้ายนั่นคือ แม่นสิปลูกแค่ต้นเดียว มันก็มีคุณค่า มีคุณประโยชน์กับโลกใบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้กันแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับช่องแอ้ว บ้านชาติเนาะพี่น้อง มื้อนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเฮาสิไปหาอัดคลิปโครงการต่อไป คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ